สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าจ้าทุกคน มื้อนี้ก็เฮ็ดแล้วเฮ็ดง่ายกันละจ้ามื้อนี้ได้แกงผักขี้เหล็กแล้วค่ะไอ้เราเก็บมาเมื่อคืนนี่ค่ะ ต้มเรียบร้อยแล้วเราก็สิแกงจ้าจ้าน้ำยานางคั้นแล้ว พริกเนาะค่ะตำเรียบร้อยแล้วพริกเครื่องสุแนวอยู่ในนี้หมดจ้า น้ำปลาผงนัวร่วมกันเรียบร้อยแล้ว เราก็สิมาใส่ ปลาแดกนะคะ เป็นปลาแดกบ้านๆนะคะปลาแดกต้อนเฮ็ดเองนะคะ จ้ะ ปลาแดกต้อนเฮ็ดเอง ปลาคอปลาเข็งจ้ะเฮ็ดเอาเองนะคะไว้ใส่ป่นใส่แก้วใส่แกง นี่จ้ะ เราก็สิใส่เอา แล้วแต่น้ำเนาะค่ะ ตัวแดงยิ่งครึ่งจะแซ่บเลย นี่จ้ะ ปลาแดกอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะบ่ได้เฮาบ่ได้เฮ็ดปลาแดกขวด แซ่บๆจ้ะพี่น้อง เราก็กรองเอาแต่น้ำนะจ๊ะ น้ำมันนัวก็ใส่เติมอีก น้อย นี่จ้ะ ใจโตปลาแดก เลยนะจ๊ะ ให้ได้นัวๆเนื้อปลาแดกเขา ลงไปจ้ะในหม้อในน้ำกิน ได้แล้วจ้ะ รอชิมพี่น้องรอชิม รอชิมรอชิม นี่ละจ้าแต่ละมือละวัน หลังจากเฮารอเฮาก็มา เด็ดไอ้ตู้ถาเนาะค่ะ แล้วแลงแล้วง่ายบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็ได้ หน้าที่ อาหารอีสานพื้นบ้านเฮาเนาะค่ะ แซ่บๆ โอ้ย กลิ่นหอมมาแล้วพี่น้องเอ้ย หอมปลาแดก หม้อไฟแล้วก็เอาผักอีตู่ลงเนาะค่ะ ปิดฝาไว้จักหน่อย เราขอซิม เราก็ใส่น้ำปลากับผงชูรสผงหรือผงนัวนี่ เอาใส่พร้อมกันกับพริกแล้วเด้อค่ะ แล้วพริกเราสิตำใส่แล้วจ้า นี่ก็รอถ้าซิมเนาะค่ะ ใส่ตู้ยุบจักหน่อยก่อน โอ้ย หอมพี่น้อง หอม หอมแกงผักขี้เหล็ก นี่อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ หอมหอม ต้นยะนางก็สุกแล้ว แซ่บพี่น้อง แซ่บ สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว มาจ้า เบิ่งจ้า นี่จ้ะ สุกแล้วจ้า แกงผักขี้เหล็กจ้ะ นี่จ้ะ แกงผักขี้เหล็กสุกแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะจ้ะ สุกแล้วจ้า มากินข้าวงายนำกันได้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ จ้า